สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมา ให้หัวข้อเกี่ยวกับการ จินตนาการสิ่งที่เราอยากได้นะว่าทำยังไงนะครับ อันดับแรกก็คือว่าเราก็ นึกถึงสิ่งที่เราอยากได้ จินตนาการสิ่งสิ่งนั้นว่าเราได้รับมันเรียบร้อยแล้ว หลับตาเนาะหลับตาหลับตานั่งสมาธิสัก หนึ่งนาทีก็ได้เนาะ จูนจิตก็เรียกว่าจูนจิตหรือจินตนาการ ไม่ว่าเช่น การได้อยู่บ้านหลังนี้เหมือนเราจินตนาการว่าฉันได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว เราก็สวมความรู้สึก ว่าฉัน ได้อยู่บ้านหลังนี้ อย่างมีความสุข มีความสุขมากที่ฉันได้ อยู่บ้านหลังนี้ฉันได้ รับบ้านนี้เรียบร้อยแล้ว หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก สร้างความรู้สึก อยู่บ่อยๆ คิดถึงสิ่ง ที่ดีงาม คิดถึงสิ่งที่เรา ปิติยินดี คิดถึงสิ่งที่เรา ทำความดี คิดถึงสิ่งที่เรา สร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ เรื่องไม่ดี อย่าไปคิดถึงมัน ใช้คลื่นสมอง ในการจูนจิตก็ได้ครับสำหรับ บำบัดก็เรียกว่าใช้คลื่นในการบำบัดสมองของตัวเองก็ได้ให้มี มีพลังเนาะมีพลังคลื่นความคิดที่ดีครับ ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆก็จะเกิดผลลัพธ์กับตัวเองมากขึ้น ก็ขอจบไปก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ